วันนี้พี่จะมาขายโค้ดนะครับว่าตัว top ๆเนี่ยมันจะได้ตังค์กี่บาทนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเออคอนเทนต์นี้ไม่มีใครทำแน่นอนนะครับ ก็กูนั่นแหละที่บ้า ตอนนี้มีอยู่สองล้านนะครับสองล้านแปดพัน ประเดิมที่แป๊บกระเดลล่าเลยนะครับ ก็ เป็นบทเรียนนะครับ <laughs> ว่าอย่าขายโค้ดนะครับ ก็กูขายไปแล้วนั่นแหละโอเคงั้นเจอ
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กลับสวัสดีนะครับ อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็โอเค วันนี้พี่จะมาขายโค้ดนะครับว่าตัว top ๆเนี่ยมันจะได้ตังค์กี่บาทนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเออคอนเทนต์นี้ไม่มีใครทำแน่นอนนะครับ ก็กูนั่นแหละที่บ้าแล้วคลิปก่อนนะครับ ที่พี่เอาไอคอนไปอัพวันเทานั่นแหละ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งมีเมสซี่ด้วย โอเค งั้นเรามาดูโค้ดกันดีกว่านะครับ ก็วันนี้มีโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับ โค้ดเรามียี่สิบเก้าตัวนะครับ มาดูว่ามันจะได้ gp เท่าไหร่ ตอนนี้มีอยู่สองล้านนะครับสองล้านแปดพัน ประเดิมที่แป๊บกระเดลล่าเลยนะครับ แป๊บเสร็จแล้วก็ใครไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่าโค้ดตัวไหนมันชื่ออะไรนะครับ ประมาณนั้นแหละ ยังไงก็กดไลค์กด sub ให้พี่ด้วยนะครับ โอ้โห คอนเทนต์บ้าๆแบบนี้ไม่มีใครทำแน่นอนนะครับ ก็นอกจากพี่คนเดียวนั่นแหละ ตอนนี้ก็ลบรัวๆเลยนะครับก็อันนี้พี่อัดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าพี่เอามาดูหน้าจอเอานะครับ ประมาณนั้นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ลบไปได้นิดหน่อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่เสียดายนะครับ ซึ่งวันนี้พี่มีโค้ดแบบโคตรแรมาลบด้วยนะครับ เออ ลบทริมาขายนั่นแหละ โอ้โห ตอนนี้ผ่านไปผ่านไปทริลิ้นกูพันกัน ผ่านไปไม่เท่าไหร่นะครับเราก็ได้ตังมาเท่าไหร่แล้วห้าหมื่นเหรอ จากลงมีแปดพันนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่า เออ โคตรเสียดายเลย แต่ก็ทำใจนะครับ ก็เป็นคลิปทดทดลองของพี่เองนะครับ ก็นั่นแหละ พี่ก็ทดลองเอาไอคอนไปอัพบอลเทาแล้วนะครับ ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ โดยพี่เอาเมสซี่ร้อยสองไปอัพด้วย โอ้โห คนบ้าอะไรวะ โอเคก็เรื่อยๆนะครับ มันก็ได้ไม่เยอะนะครับ มันก็ได้พัน สามพันประมาณนั้นแหละ ก็โค้ดก็โหด แต่ว่าโค้ดโหดๆพี่ก็เออลบไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห ตัวละสามพันกูซื้อมาเป็นหมื่น โอ้โห คิดดู โอ้โห กว่าทุกคนจะเก็บตังค์มาซื้อโค้ดได้นะครับ แล้วขายกลับคืนมันได้กำไรที่ไหนล่ะครับ ก็ดูเอาฮันซี่ฟิกนะครับ โอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าพี่คิดว่าน่าจะขาดทุนนะครับ โอ้โห แล้วก็เออสามพัน ตัวนี้นะครับที่ผมจะลบไปเนี่ย พี่จะขายไปนะครับว่ามันจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับซึ่งมันเป็นโค้ดที่แรมาก หนึ่งปีไม่มาเลยนะครับไอตัวนี้แต่ว่าแววๆมันก็เริ่มมาแล้วครับตัวเนี้ย ลิ้นกูพันกันวะ มันมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ปีนี้เออล่าสุดนี้แหละ แต่ว่ากูก็ลบไปแล้วนะครับโอเค ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเจ็ดร้อย โคตรขาดทุนเลยนะครับโอเค ก็แรกๆผมมีอยู่สองล้านแปดนะครับตอนนี้ก็สองล้านหนึ่งแสนแปดพันนะครับ ก็ได้กำไรแสนเดียวคิดดูนะครับโค้ดโค้ด top top นะครับเอามาแลก ก็คลิปนี้พี่อัดไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับก็ไม่มีเวลามาทำนั่นแหละโอเค โอ้โหไอคอนไม่แตกว่ะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมว่าไม่คุ้มนะครับกับการเอาโค้ดไปขายนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหโคตรกาก ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เป็นบทเรียนนะครับ <laughs> ว่าอย่าขายโค้ดนะครับก็กูขายไปแล้วนั่นแหละโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่จะเอาฟิวเจอร์มาขายนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ โอเคเจอกันคลิปหน้า
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.